ผู้เรียนทุกท่านครับใน ช่วงสุดท้ายของบทที่2นะครับเป็น บทสำเร็จของ โรงเรียนเรียนร่วมนะครับ ว่ากันว่าการเรียนการสอนที่สำเร็จนั้นคงต้องวัดที่ผลลัพธ์ทางการศึกษาคือตัวเด็กนั่นเองนะครับดังนั้นบทสำเร็จที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับคือ กลยุทธ์ในการสอนของครูนั้นเขามีวิธีการสอนอย่างไร ถึงจะทำให้ผู้เรียนนั้นประสบความสำเร็จได้ในการค้นพบตนเองนะครับ วิธีการที่การสอนนั้นมีหลากหลายมากที่เราเห็นในปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้แบบปัญหาเป็นฐานการเรียนแบบใช้การวิจัยเป็นฐานนะครับการเรียนแบบ STEM นะครับการเรียนแบบมุ่ง ความสำเร็จการเรียนแบบร่วมมือนะครับเยอะแยะมากมาย แต่ว่าวิธีการเรียนร่วมนั้นเราจะเน้นที่อะไร นะฮะแล้วเมื่อเราดูไปที่ความสำเร็จแล้วเนี่ยเราจะมาดูว่าแล้วเวลาเขาร่วมมือกันแล้วเนี่ยเขาสำเร็จเนี่ยเขาสำเร็จอย่างไรเขาร่วมมือกันอย่างไรเขามีการส่งผ่านข้อมูลข่าวสารและให้ feedback กันอย่างไร เขามีกระบวนการวิธีการทำอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะทำให้ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบเรียนร่วมนั้นเนี่ยถูกส่งผ่านไปยัง รุ่นต่อรุ่นและเกิดประสิทธิภาพ กับโรงเรียนนั้นๆในอนาคตอย่างไรนะครับ ผู้เรียนทุกท่านครับสำหรับบทเรียนบทที่2อนาคตใหม่ของการจัดการศึกษาแบบเรียนร่วมนั้น เราว่ากันถึงกระบวนการที่ต้องสร้างความร่วมมือกันระหว่างสมาชิกในชุมชน กรรมการสถานศึกษาตลอดจนครูที่อยู่ในกลุ่มสาระต่างๆ และรวมถึงผู้ปกครองและนักเรียนอื่นๆด้วยนั้น ล้วนเป็นกระบวนการที่นำมาซึ่งรูปแบบการสอนแบบมีส่วนร่วม และการสอนแบบเป็นทีมของครู รูปแบบต่างๆเหล่านี้นั้น ล้วนส่งผลให้เกิดกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบเป็นทีมเช่นเดียวกัน กระบวนการเรียนรู้แบบเป็นทีมนั้นทำให้ผู้เรียนเกิดการแบ่งปันและการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันที่ไม่ได้มีเฉพาะสิ่งที่ถูกและสิ่งที่ผิดเท่านั้น ทว่าความสำเร็จของการจัดการศึกษาแบบเรียนร่วมนั้นอยู่ที่การมีตัวตนของสมาชิกแต่ละคนในกลุ่มของตนเอง ว่าเขานั้นมีที่ยืนในการแสดงความคิดเห็นหรือไม่ ว่าเขานั้นได้รับการยอมรับที่จะให้ตัวเองนั้นเอื้อนเอ่ยแนวคิดแม้ว่ามันจะถูกหรือผิดหรือไม่ และความสำเร็จนั้นเป็นความสำเร็จของผลลัพธ์ในงานของกลุ่มซึ่งแม้ว่าเราจะล้มลุกคลุกคลานในการจัดกระบวนการจัดการศึกษาแบบเรียนร่วมแต่ขอให้รู้ไว้ว่าทุกท่านนั้นกำลังเดินมาถูกทางแล้วการจัดการศึกษาแบบเรียนร่วมจำเป็นต้องมีการกำกับติดตามและการสังเกตของครูเป็นหลัก กระบวนการต่างๆเหล่านี้นะครับ ย่อมจะนำมาสู่อนาคตใหม่ของการจัดการศึกษาแบบเรียนร่วมในศตวรรษที่ 21 ที่เรายังคงตระหนักเห็นความสำคัญของการประสานและการร่วมมือกันของมนุษย์ทุกคนสำหรับบทที่ 2 นั้นก็ขอให้ทุกท่านได้สรุปและอ่านแนวคิดเพิ่มเติมจากเอกสารประกอบการสอนนะครับ สวัสดีครับ